ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปนี้นะครับผมเราต้องบอกก่อนนะฮะว่าตัว Alternative เนี่ยมันได้แบ่งเป็นสองตัวนะครับคือตัวแรกเนี่ย Alternative เฉยๆนะฮะซึ่งไอตัว Alternative เฉยๆเนี่ยผู้ที่แปลงร่างเนี่ยมีชื่อว่าฮาจิเมะนากามุระนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่า Alternative Zero โดยเจ้า Alternative Zero เนี่ยแปลงร่างโดยอาจารย์ฮิเดยุกิคากาวะนะครับซึ่งผมจะเล่าเรื่องของเนื้อเรื่องทั้งสองตัวนี้เลยนะครับผมพร้อมกันในคลิปเดียวคลิปนี้เลยนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าบทบาทของทั้งคู่เนี่ยมันไม่ได้มาพร้อมกันนะครับโดยบทบาทของตัว Alternative หรือว่าเจ้านากามุระเนี่ยมันมาก่อนนะครับผมพอบทบาทของนากามุระหมดไปเนี่ยก็จะเป็นบทบาทของ Alternative Zero ต่อเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเล่าถึงบทบาทของนากามุระหรือว่าตัว Alternative ปกติก่อนนะครับผมและพอจบก็จะไปต่อด้วย Alternative Zero นะฮะโอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย Alternative หรือฮาจิเมะนากามุระเดิมทีนากามุระเคยเป็นพนักงานคนหนึ่งของศาสตราจารย์เอจิมะที่แลบ สี่ศูนย์หนึ่ง แต่เขาได้มีอาการป่วยในวันที่คาซากิชิโร่และศาสตราจารย์เอจิมะทำการทดลองซึ่งพอภายหลังนากามุระได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับวันที่ทดลองนากามุระก็ไม่คิดจะให้อภัยคาซากิและน้องสาวของคาซากิอีกเลยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งในตอนที่คาซากิยูอิน้องสาวของคาซากิชิโร่ไปถามความจริงเกี่ยวกับการทดลองนั้นนากามุระก็พยายามหลีกเลี่ยงทุกคำถามและไม่ให้ข้อมูลใดๆแก่ยูอิเลยจากนั้นนากามุระก็ตกลงเข้าร่วมกับศาสตราจารย์คางาวะและเป้าหมายของพวกเขาคือการปิด Mirror World และการขัดขวางเป้าหมายของคาซากิชิโร่นั่นเองและจากนั้นเลโกะนักข่าวสาวของนิตยสารโอเลก็ได้มาถามนากามุระเกี่ยวกับนักศึกษาที่มีชื่อว่าคาซากิชิโร่ซึ่งนากามุระก็ได้ปฏิเสธทุกคำถามเหมือนเคยและนากามุระยังได้บอกอีกว่าเขาจำเรื่องของห้องทดลองนั้นไม่ได้แล้วและจากนั้นเขาก็เดินหนีไปและต่อมาเลโกะก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับเขาก็ได้มาที่ห้องทดลอง สี่ศูนย์หนึ่ง ที่คาซากิชิโร่และก็อาจารย์เอจิมะเคยทดลองนะครับผมแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เลโกะได้พบเนี่ยก็คืออาจารย์คากาวะนะครับและจากนั้นเลโกะก็ถามอาจารย์คากาวะเกี่ยวกับคาซากิชิโร่นะครับผมซึ่งคำตอบของอาจารย์คากาวะเนี่ยก็เหมือนนากามุระเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคาซากิชิโร่และก็ห้องทดลองนี้ทั้งนั้นนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับผมที่เลโกะคว้าน้ำเหลวนะฮะและต่อมานะครับชินจิก็ได้มาหาพวกอาจารย์คากาวะที่ห้องวิจัย สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับผมโดยได้มาถามเกี่ยวกับเรื่องของคาซากิชิโร่อีกแล้วนะฮะซึ่งแน่นอนครับพวกอาจารย์คากาวะเนี่ยก็ได้ปฏิเสธทุกคำถามเหมือนเดิมนะฮะและในตอนนั้นเองเนี่ยผมชินจิก็ได้บังเอิญเนี่ยไปเห็นเอกสารของอาจารย์คากาวะนะครับที่เกี่ยวกับโลกของ Mirror World นั่นเองซึ่งนั่นก็ทำให้ชินจิเนี่ยสนใจอย่างมากเลยนะครับผมเพราะตัวเขาเองก็อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ Mirror World ให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนากามุระนะครับได้ไล่ให้ชินจิกลับไปก่อนนะครับผม เพราะว่าไม่อยากให้คนนอกเนี่ยเข้ามารู้เรื่องของ Mirror World นะฮะ ซึ่งในตอนนั้นพวกอาจารย์คากาวะและนากามูระแล้วก็โทโจเนี่ยยังไม่รู้ว่าชินจิเนี่ยเป็นมาสค์ไรเดอร์เหมือนกัน และในขณะที่ชินจิกำลังจะกลับครับในตอนนั้นก็ได้มี Mirror Monster โผล่มานะครับผม ซึ่งชินจิก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ริวคินะครับ แล้วก็เข้าไปกำจัด Mirror Monster ใน Mirror World ซึ่งในตอนที่ชินจิแปลงร่างเนี่ยอาจารย์คากาวะและพรรคพวกนะครับก็ได้เห็นตอนที่ชินจิแปลงร่างกันเลยทีเดียว ซึ่งนี่ก็ทำให้พวกอาจารย์คากาวะรู้แล้วนะครับว่าชินจิก็เป็นคาเมนไรเดอร์เหมือนกัน ซึ่งในตอนที่ชินจิเนี่ยกำลังปราบ Mirror Monster อยู่นะฮะ ในตอนนั้นได้มีคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์อีกคนนะครับผมมาช่วยปราบด้วย ซึ่งพอปราบเสร็จเนี่ยชินจิก็รู้ได้เลยนะครับว่าไอ้พวกนี้เป็นพวกของอาจารย์คากาวะแน่นอน ชินจิจึงรีบมาขอบคุณพวกอาจารย์คากาวะนะครับ และจากนั้นอาจารย์คากาวะก็ได้บอกนะผมว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้เนี่ยคาซากิชิโร่เป็นคนส่งมันมานะครับส่งมาเพื่อเล่นงานพวกเรานี่แหละ และชินจิก็ได้ถามนะว่าทำไมคาซากิชิโร่ต้องส่งสัตว์ประหลาดมาเล่นงานด้วยนะฮะ และจากนั้นโทโจก็ได้บอกนะครับผมว่าพวกเขาเนี่ยเป็นก้างขวางคอของคาซากิชิโร่นะครับ และพวกเขายังรู้ถึงวิธีการปิด Mirror World อีกนะฮะ ซึ่งในตอนนั้นชินจิก็อยากจะช่วยปิด Mirror World อย่างมากเลยนะครับ อยากจะร่วมมือด้วย แต่ว่าอาจารย์คากาวะได้บอกนะครับว่าถ้าเกิดเขาไว้ใจชินจิได้เมื่อไหร่เนี่ย ถึงตอนนั้นก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ และต่อมานะครับในขณะที่ยูอิกับชินจินะครับผมกำลังยืนคุยกันอยู่นั้นนั่นเองนะฮะ ในตอนนั้นก็มีบุคคลปริศนานะครับมาดึงตัวยูอินะครับผมเข้าไปในโลกของ Mirror World นะฮะ ซึ่งชินจิก็ไม่รอช้านะครับรีบแปลงร่างแล้วก็เข้าไปช่วยยูอิใน Mirror World เลยนะครับผม ปรากฏเมื่อพอชินจิเข้ามาแล้วเนี่ยก็ได้พบกับมาสค์ไรเดอร์ปริศนาตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งไอไรเดอร์ตัวนี้เป็นไรเดอร์นอกระบบนะครับผมที่มีชื่อว่า Alternative นั่นเอง ซึ่ง Alternative เนี่ยกำลังจะฆ่ายูอินะครับผม และจากนั้นชินจิก็มาช่วยไว้นะฮะ แล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้นครับ ซึ่งชินจิเนี่ยไม่ได้อยากจะสู้อยู่แล้วนะครับผมจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยคือการพาตัวยูอิออกจากโลกของ Mirror World ให้เร็วที่สุด ชินจิจึงได้ใช้ก๊าซสไตเวนครับ เอาหัวมังกรแดงออกมานะครับผมแล้วก็ปล่อยไฟใส่เจ้า Alternative เลยนะฮะ แต่ว่า Alternative เนี่ยสามารถกันพลังนี้ได้ครับ และชินจิก็อาศัยโอกาสนี้นะครับพายูอิออกจาก Mirror World นะครับ และต่อมาชินจิก็ได้มาหาพวกอาจารย์คากาวะอีกรอบนะครับเขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับผมว่าเขาเนี่ยอยากช่วยปิด Mirror World ให้ได้ให้เร็วที่สุดนะฮะ แต่ดูเหมือนพวกอาจารย์คากาวะเนี่ยก็จะยังไม่เชื่อใจชินจินะครับ ชินจิจึงได้บอกนะผมว่าเขาเนี่ยยอมทำทุกอย่างนะเพื่อที่สามารถหยุดการต่อสู้และสามารถปิดโลกของ Mirror World ได้ อาจารย์คากาวะนะครับเลยได้ถามคำถามหนึ่งให้กับชินจินะครับว่าถ้าเกิดอยากปิด Mirror World เนี่ยก็ต้องเลือกนะครับผมว่าจะช่วยคนหมู่มากหรือช่วยคนเพียงคนคนเดียวนะฮะระหว่างคนสิบคนกับคนคนเดียวเนี่ยชินจิจะเลือกฝั่งไหนนะครับซึ่งในตอนนี้ชินจิยังตอบไม่ได้นะฮะอาจารย์คากาวะเลยได้บอกนะผมว่าถ้าเกิดชินจิมั่นใจในเรื่องนี้เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะยอมไว้ใจชินจิและจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Mirror World ทุกอย่างให้ชินจิฟังนะครับและจากนั้นพวกอาจารย์คากาวะก็เดินหนีไปนะครับผมและต่อมานะครับ Alternative นะครับผมก็มาดักรอเล่นงานยูอิในระหว่างทางเดินกลับบ้านนะฮะแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยชินจิได้โผล่มาพอดีชินจิจึงได้บอกให้ยูอิเนี่ยหนีไปก่อนนะครับส่วนตัวเขาเนี่ยได้แปลงร่างเป็นริวคินะครับผมแล้วก็เข้ามาจัดการเจ้า Alternative ใน Mirror World นะฮะจากนั้นก็เกิดการปะทะกันขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเวลาการแปลงร่างของ Alternative เนี่ยได้หมดไปก่อนนะครับผม Alternative จึงได้ล่าถอยไปก่อนนะฮะซึ่งในตอนนี้ชินจิได้คิดว่า Alternative ก็คือโทโจซาโตรุนะครับชินจินี่มีความเชื่ออย่างนั้นนะครับผมและต่อมาเนี่ยนากามูระก็ได้มาต่อว่าโทโจนะครับที่โทโจเอาเรื่องของ Mirror World เนี่ยไปเล่าให้ชินจิฟังนะครับผม ซึ่งนากามูระเนี่ยเดือดอย่างมากเลยนะครับเพราะคิดว่าชินจิเนี่ยจะทำให้แผนพังหมดเลยนะครับผมแต่ในตอนนั้นอาจารย์คากาวะก็ได้มาบอกนะฮะว่าบอกไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงพวกเราก็จะเป็นคนปิด Mirror World อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่านากามูระได้ตอบกลับนะฮะว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่อง Mirror World เลยนะครับเขาเนี่ยอยากแก้แค้นคาสกิชิโร่มากกว่านะฮะเพราะเรื่องที่คาสกิชิโร่ทำการทดลองเนี่ยคนในห้องทดลองเนี่ยเลยบาดเจ็บล้มตายกันหมดนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคนรู้จักของนากามูระด้วยนะครับเลยอยากจะแค้นคาสกิชิโร่แค่นี้นะครับผมและจากนั้นอาจารย์คากาวะก็ได้บอกนะครับว่านี่ไม่ใช่การแก้แค้นนะฮะแต่เป็นการทำเพื่อคนหมู่มากนะครับแต่ดูเหมือนนากามูระก็ยังไม่หยุดนะครับเขาเนี่ยก็ยังมีเป้าหมายที่จะตามฆ่ายูอิเหมือนเดิมและแน่นอนครับการตามฆ่ายูอิเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยได้พบกับริวคินะฮะซึ่งคราวนี้ริวคิก็ได้แปลงร่างเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มาจัดการกับ Alternative เลยนะครับผมซึ่งตอนแรกเหมือนเป็น Alternative เนี่ยผมที่สู้ไม่ได้เลยแต่ในตอนนั้นเนี่ยริวคิหรือว่าชินจิเนี่ยอยากจะแค่สั่งสอนเฉยๆนะไม่ได้คิดจะเอาชีวิต Alternative เลยนะครับ Alternative เนี่ยได้อาศัยจังหวะทีเผลอเนี่ยเล่นงานริวคิกลับครับแล้วก็จะปิดฉากด้วยการใช้ Final Vein นะแต่ว่ายังไม่ทันได้ใช้เนี่ยในตอนนั้นคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์เนี่ยก็ได้ใช้ Final Vein ใส่เจ้า Alternative เลยนะครับซึ่ง Alternative เนี่ยก็โดน Final Vein ของเจ้าไทเกอร์ไปเต็มๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าโดนไปจังๆไม่น่ารอดนะครับซึ่งปรากฏแล้วคนที่แปลงร่างเป็น Alternative เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับซึ่งนั่นก็คือนากามูระนั่นเองในตอนนั้นชินจิก็แปลกใจอย่างมากเลยนะครับเพราะเขาคิดว่าเป็นโทโจมาตลอดและจากนั้นนากามูระก็ได้ตายไปนะฮะและจากนั้นชินจิก็ได้รู้นะครับว่าไอ้คนที่ฆ่าหรือว่าคนที่เป็นคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์เนี่ยก็คือโทโจซาโตรุนั่นเองและพอนากามูระได้เสียชีวิตลงอาจารย์คากาวะก็จะแปลงร่างเป็น Alternative Zero และไปจัดการกับยูอิรวมไปถึงไปขัดขวางแผนการของคาซากิชิโร่ด้วยและต่อมาเนี่ย Alternative Zero หรือว่าอาจารย์คากาวะนะครับก็สั่งให้สัตว์ของตัวเองเนี่ยไซโคโรกเนี่ยไปตามเล่นงานยูกินะฮะและต่อมาอากิยามะเรนนะครับหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไนท์เนี่ยก็ได้มาหาอาจารย์คากาวะนะฮะแล้วก็มาบอกนะครับว่าเขาใช่ไหมที่ตามเล่นงานยูอิอยู่ซึ่งอาจารย์คากาวะนะครับก็ได้เล่าถึงอดีตของเขานะครับในขณะที่เขาทำงานร่วมกับคาซากิชิโร่ในแลบเดียวกันอยู่นั้นเนี่ยเขาเนี่ยบังเอิญได้ไปเห็นแฟ้มของคาซากิชิโร่นะครับและในแฟ้มนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยข้อมูลของโลกของ Mirror World นะฮะซึ่งในตอนนั้นอาจารย์คากาวะเนี่ยจำข้อมูลทุกอย่างในแฟ้มได้หมดเลยนะครับซึ่งนั่นจึงทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างการ์ด Alternative ขึ้นมาได้สำเร็จและจากนั้นเรนก็ท้าอาจารย์คากาวะสู้เลยนะฮะและจากนั้นทั้งสองก็ได้แปลงร่างนะครับผมแล้วเข้าไปต่อสู้กันในโลกของ Mirror World และจากนั้นทั้งคู่ก็ได้สู้กันนะครับซึ่งมาตอนแรกเนี่ยเป็น Kamen Rider Knight นะครับผมที่สามารถเล่นงาน Alternative Zero ได้อย่างสบายเลยนะครับและพอ Alternative Zero โดนเล่นงานไปสักพักเนี่ยเขาก็สามารถจำรูปแบบวิธีการต่อสู้ของ Kamen Rider Knight ได้แล้วก็สามารถตอบโต้ได้อย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นไนท์บ้างนะครับที่โดนเล่นงานกลับบ้างนะฮะและในขณะนั้นนะครับอาจารย์คากาวะก็ได้บอกนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วนะครับผมยูอิเนี่ยกำลังจะโดนฆ่าตายแล้วนะฮะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยได้สั่งให้สัตว์ของเขาเนี่ยไปกระทืบยูอิครับปรากฏว่าในตอนนั้นพอคาเมนไรเดอร์ไนท์ได้ยินเนี่ยเขาก็รีบอยากจบการต่อสู้ไวๆนะครับผมเพื่อที่จะไปช่วยยูอิไนท์จึงได้เปลี่ยนร่างเป็นร่างเซอร์ไวนะครับแล้วก็ใช้ท่าเนสกี้เวนนะครับผมคือท่าที่ให้ค้างคาวนะครับผมมาพ่นลมใส่นะครับและไนท์เซอร์ไวก็อาศัยจังหวะนี้หนีไปช่วยยูอินะครับผม ตัดมาที่ทางฝั่งของยูอินะครับ ในขณะที่กำลังจะโดนสัตว์ของ Alternative Zero หรือว่าไซโคโลกเล่นงานเนี่ย ในตอนนั้นก็ได้มี Mirror Monster ตัวหนึ่งมาปกป้องยูอิไว้นะครับ ซึ่งยูอิก็พอเดาได้แหละว่าไอสัตว์ที่มาปกป้องเนี่ยคือสัตว์ที่พี่ชายคาซากิชิโร่ส่งมาช่วยนะครับ และจากนั้นไอ Mirror Monster กับไซโคโลกได้ผมก็ได้ทำการต่อสู้กัน ซึ่งไอ Mirror Monster ที่พี่ชายส่งมาเนี่ยก็สามารถช่วยยูอิได้นะครับ และจากนั้นยูอิก็สามารถหนีรอดมาได้นะครับผม และต่อมาจังคากาวะนะครับก็ได้มาต่อว่าโทโจนะครับผมเรื่องที่เขาสังหารเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างนากามุระไปนะครับซึ่งโทโจได้ให้เหตุผลว่าที่เขาสังหารนากามุระไปเนี่ยเพราะว่านากามุระดูจะพึ่งพาอะไรไม่ได้นะครับอาจารย์คากาวะเลยได้บอกนะครับผมว่าถ้าเกิดโทโจยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ไม่สามารถเป็นผู้กล้าได้นะฮะไม่ควรจะสังหารชีวิตใครพร่ำเพรื่อนะครับและจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้มายืนคุยกับอาจารย์คากาวะนะครับโดยคาสกิชิโร่ได้บอกนะครับผมว่าถ้าเกิดไม่ส่งการ์ด Alternative ให้เขาเนี่ยปีศาจที่สะกดรอยตามครอบครัวของคากาวะอยู่เนี่ยก็จะทำการสังหารเมียและก็ลูกของคากาวะนะครับถ้าเกิดคากาวะยังขัดขวางคาสกิต่อไปเนี่ยลูกกับเมียเนี่ยต้องตายแน่ๆนะครับผมและในตอนนั้นเรนและก็โทโจเนี่ยผมก็ได้ตามมาสมทบด้วยนะครับซึ่งโทโจก็ได้บอกนะผมว่าอาจารย์คากาวะเนี่ยไม่ลังเลอยู่แล้วนะฮะถึงจะเอาเรื่องลูกเมียมาขู่อาจารย์คากาวะก็ไม่ละทิ้งอุดมการณ์นะครับผมและอาจารย์คากาวะก็ได้บอกนะครับว่าเขาก็จะยึดมั่นในแผนของตัวเองต่อไปนะฮะแล้วก็จะขัดขวางคาสกิชิโร่ต่อไปนะครับผมและจากนั้นอาจารย์คากาวะและก็เรนนะครับผมรวมไปถึงโทโจด้วยเนี่ยก็ได้แปลงร่างนะครับแล้วก็เข้าไปต่อสู้แบบสองรุมหนึ่งกันใน Mirror World นะครับผมซึ่งในตอนนั้นคาซากิชิโร่ก็คิดว่าจะฆ่าลูกเมียของคากาวะแล้วแน่ๆนะฮะซึ่งพอการต่อสู้เริ่มขึ้นเนี่ยเรนก็จะเหมือนจะเป็นฝั่งที่เสียเปรียบนะครับเพราะว่าโดนลุมสองลุมหนึ่งเลยนะครับผมเขาจึงต้องแยกร่างมาสู้นะฮะแต่ปรากฏว่าการแยกร่างของเรนเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรไทเกอร์กับ Alternative Zero ได้เลยนะครับผมเรนจึงต้องเปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวนะครับแล้วก็ใช้ Nasty Ven นะครับผมให้ Dark Wing เซอร์ไวนะครับมาพ่นลมนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้ไทเกอร์เนี่ยกระเด็นไปไกลๆเลยนะครับผมและจากนั้นไนท์เซอร์ไวก็ใช้ Final Ven ใส่ Alternative Zero เลยนะครับซึ่ง Alternative Zero ก็เอาบ้างนะครับเขาก็ได้ใช้ Final Ven เหมือนกันนะครับผมเพื่อต่อสู้กับ Final Ven ของ Night Survive นะฮะโดย Final Ven ของ Alternative Zero นะครับคือให้ไซโคโลเนี่ยเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมหลังจากนั้น Alternative Zero ก็ขึ้นไปขี่ครับหลังจากนั้นก็หมุนมอเตอร์ไซค์เร็วๆนะฮะแล้วก็พุ่งชนใส่ไนท์เลยนะครับซึ่งการปะทะกันก็ทำให้บาดเจ็บทั้งคู่นะครับและในตอนนั้นโอจาก็ยังมาแจมการต่อสู้นี้ด้วยนะครับผมซึ่งในตอนที่ไนท์แล้วก็ Alternative Zero เนี่ยลุกขึ้นมาจะต่อสู้กันอีกครั้งนะฮะในตอนนั้นได้มีเหล่าสัตว์ประหลาดของ Masked Rider Emperor นะครับผมมาป่วนการต่อสู้ทั้งไนท์และทั้ง Alternative จึงได้หยุดการต่อสู้และหันไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแทนนะครับและจนในที่สุดเนี่ยสุดท้ายสัตว์ประหลาดพวกนั้นก็โดนริวคิเซอร์ไวจัดการไปนะครับผมซึ่งพอริวคิมาถึงเนี่ยริวคิก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยได้ช่วยครอบครัวของอาจารย์คากาวะไว้แล้วนะครับอาจารย์คากาวะเนี่ยไม่ต้องเสียใจแล้วนะฮะซึ่งในตอนนั้นโชโจบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับถึงลูกเมียจะเป็นอะไรไปอาจารย์คากาวะก็ไม่เสียใจนะครับผมและจากนั้นเวลาการต่อสู้ก็ได้หมดลงนะฮะเหล่าไรเดอร์ก็ทำการแยกย้ายนะครับและต่อมามิสรุซาโนะหรือคาเมนไรเดอร์เอ็มเพลเลอร์ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์คากาวะเรื่องการขอเข้าทีมในขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นในตอนนั้นก็มี Mirror Monster โผล่มาจึงได้โอกาสที่จะแสดงฝีมือให้กับโทโจและอาจารย์คากาวะเห็นเขาจึงได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เอ็มเพลเลอร์และเข้าไปต่อสู้กับ Mirror Monster ใน Mirror World ซึ่งในตอนนั้นเองอาจารย์คากาวะก็ได้แปลงร่างเป็น Alternative Zero รวมถึงโทโจก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์และก็ได้เข้าไปดูการต่อสู้ของมิซารุซาโนะเหมือนกัน ซึ่งก็ได้เห็นฝีมือของมิซารุซาโนะแล้วก็ได้เห็นว่าฝีมือของซาโนะเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอย่างมาก และตอนนั้นเองคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์ก็ได้เข้าไปจู่โจมคาเมนไรเดอร์ริวคิซึ่งในขณะที่โทโจกำลังจะปิดฉากริวคิอยู่นั้น แต่ว่าอาจารย์คากาวะมาขวางไว้ แล้วก็บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องฆ่าใครพร่ำเพรื่อ จากนั้นโทโจก็ยอมถอย และเมื่อซาโนะได้รับรู้ว่าพวกอาจารย์คากาวะกำลังจะเล่นงานคาซากิยูอิเขาจึงได้อาสาตัวที่จะเป็นคนไปเล่นงานก่อน แต่ว่าแน่นอนเขาก็ต้องการค่าตอบแทน ในตอนนั้นอาจารย์คากาวะเลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะทำสัญญากับซาโนะแล้ว และจากนั้นเจ้าเอ็มเพลเลอร์ก็มาเล่นงานคาซากิยูอินะฮะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยคาเมนไรเดอร์ริวคิก็ได้มาขวางไว้เช่นเคยนะครับ แต่ว่าริวคิก็เจอศึกหนักนะครับผม เพราะว่า Alternative Zero แล้วก็คาเมนไรเดอร์ไทเกอร์เนี่ยมาช่วยกันลุมฆ่ายูอิด้วยนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นศึกหนึ่งต่อสามเลยนะฮะ และตอนนั้น Alternative Zero เนี่ยก็สั่งให้สัตว์ของตัวเองเนี่ยที่มีชื่อว่าไซโคโลกเนี่ยไปเล่นงานยูอิพร้อมกับสัตว์ของเอ็มเพลเลอร์แต่ว่าเพราะบางอย่างจึงทำให้ยูอิมีพลังในการสั่งสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ให้สัตว์พวกนี้ไปเล่นงานเจ้านายของมันเอง ซึ่ง Alternative ก็ต้องต่อสู้กับไซโคโลกของตัวเอง และพอต่อสู้กับสัตว์ของตัวเองสักพัก เหมือน Alternative จะสามารถควบคุมสัตว์ของตัวเองได้ เขาเลยคิดว่าจะมาเล่นงานยูอิด้วยตัวเขาเอง แต่ว่าในตอนนั้นคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์ก็มาขวางไว้ และจากนั้นก็เป็นคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์เองนะครับที่เป็นคนเล่นงาน Alternative Zero และในท้ายที่สุดคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์ก็ใช้ Final Bend ในการปิดฉาก Alternative Zero แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาฆ่าอาจารย์ของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยโทโจซาโตรุหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์เนี่ยก็เกิดอาการเศร้าเหมือนกัน และเขาก็ยังได้พูดว่าเพื่อเป้าหมายอันสูงสุดบางครั้งก็ต้องยอมสละเพื่อร่วมทาง ก็คืออาจารย์ไม่ได้ตายฟรีๆนะครับ อย่างน้อยการตายของอาจารย์ก็จะทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้กล้ามากขึ้นนะครับผม นี่ก็เป็นจุดจบของ Alternative Zero หรือว่าอาจารย์คากาวะนะฮะ และต่อมาเรามาดูข้อมูลต่างๆนะครับผมรวมไปถึงความสามารถต่างๆของ Alternative และ Alternative Zero กัน บอกเลยนะครับว่าข้อมูลทั้งสองตัวนี้เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับ โดยมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบแปด กิโลกรัม สายตาสามารถมองได้ไกล ยี่สิบ กิโลเมตร และยังสามารถได้ยินเสียงไกลถึง สิบห้า กิโลเมตร พลังต่อย สิบห้า หน่วย พลังเตะ ยี่สิบสองจุดห้า หน่วย กระโดดได้สูงสุด ห้าสิบ เมตร ความเร็วในการวิ่งสูงสุด หนึ่งร้อย เมตรต่อ สี่จุดห้า วินาทีและต่อมาเรามาดูการ์ดและท่าไม้ตายต่างๆของ Alternative และก็ Alternative Zero กันนะครับ มาถึงการ์ดใบแรกนะครับผม Sword Ven นะฮะ เมื่อใช้การ์ดนี้นะครับผม Alternative นะครับผมก็จะใช้ดาบนะครับ เป็นดาบที่มีชื่อว่า Slash Dagger นะฮะ ซึ่งไอ้ดาบ Slash Dagger นี้นะครับสามารถใช้ปล่อยพลังได้ด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นดาบที่สุดยอดมากเลยนะฮะ โดยค่าพลังเนี่ยไม่ได้มีกำหนดไว้นะครับ การ์ดต่อมา Excellent เมื่อใช้การ์ดใบนี้นะครับผม Alternative Zero เนี่ยจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ การ์ดต่อมา Advent เมื่อ Alternative ใช้การ์ดใบนี้นะฮะ จะเรียกสัตว์ของตัวเองนะครับผมที่มีชื่อว่าไซโคโลกนะครับออกมาช่วยกระทืบศัตรูนะครับผม ซึ่งรูปร่างของสัตว์เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายกับหุ่นยนต์นะฮะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ถูกสร้างขึ้นเองนะครับ ไม่ใช่สัตว์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม และการ์ดใบสุดท้าย Final Ven เมื่อ Alternative Zero ใช้การ์ดใบนี้นะครับไซโคโลกนะครับผมก็จะแปลงร่างตัวเองเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ และจากนั้น Alternative ก็จะขึ้นไปขี่นะครับ และจากนั้นก็ทำให้มอเตอร์ไซค์หมุนด้วยความรวดเร็วนะครับผม แล้วก็พุ่งชนศัตรูนะฮะ ซึ่งท่านี้มีชื่อว่า Dead End ไม่ได้ระบุค่าพลังโจมตีนะครับ แต่สามารถใช้ปะทะกับ Final Way ของ Kamen Rider Knight Service ได้อย่างสูสีเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นท่าที่รุนแรงมากเลยนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับของ Kamen Rider Alternative Zero นะครับ บอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นไรเดอร์นอกระบบนะครับผมไม่ใช่ไรเดอร์ที่คาซากิชิโร่สร้างขึ้นมานะครับ เป็นไรเดอร์ที่อาจารย์คากาวะเนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะครับผม โดยอาศัยแฟ้มข้อมูลของคาซากิชิโร่นั่นแหละ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นฝีมือของเขาเนี่ยก็สามารถต่อสู้สูสีได้กับไรเดอร์หลายคนเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมชอบนะครับผม ใครที่ชอบตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าชอบเพราะอะไรนะฮะ แต่บอกเลยว่าดีไซน์มันสวยดีนะครับ ตอนเด็กๆจะเรียกมันว่าเป็นตัวตะขาบนะครับผม เพราะว่าดาบมันไอ้ Slash Dagger มันมีรูปร่างคล้ายตะขาบนะครับ ผมก็เลยติดเรียกว่าตะขาบมาตลอดแหละเนาะ แต่จริงมันไม่ใช่เลยครับ มันเป็น Alternative Zero นั่นเอง โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผม อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้อง bye bye จุ๊บๆ